ค่ะพาทุกคนมาดูการไถกลบร่องปุ๋ยนะคะ อันนี้ไถรอบไถกลับนะคะ ไถสองรอบนะคะ ไถไปแล้วแล้วอันนี้ขากลับค่ะ เราใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะคะ สูตรเสมอนะคะ ไถมาแล้ว อากาศร้อนมากเลย การไถสองรอบมันจะเป็นเออเป็นร่องสวยร่อง ขายาวเป็นยังบ่ใส่อ่ะ เป็นยังบ่ใส่กางเกงขายาว มันฮ้อนน่ะ ไปแล้วอีกรอบนะคะ อันนี้เราใส่ผสมนะคะ ปุ๋ยมีสูตรสามสิบสามยี่สิบเอ็ด กับสูตรสิบห้า สิบห้านะคะสิบห้าสูตรเสมอผสมกันนะคะ แล้วก็รองพื้น ผสมในกระบะปูนแบบนี้ ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพักกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะเหลืออีกแถวหนึ่งนะคะ ทำอีกแถวหนึ่งแล้วก็พักได้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกค่ะ